สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูอาหารจีนกันนะคะ และเมนูนั้นก็คือหมี่ซั่วนั่นเองนะคะ หลายๆท่านคุ้นเคยเป็นอย่างดีนะคะ ถ้าเกิดเป็นลูกหลานเชื้อสายจีนนะคะ เพราะว่าเมนูนี้เราจะทำสำหรับเทศกาลตรุษจีนหรือเวลามีไหว้เจ้าที่บ้านนะคะ เพราะฉะนั้นไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ส่วนผสมนะคะก็จะมีเส้นหมี่ซั่วนะคะ เรานำไปต้มแล้วก็ มาแช่น้ำเย็นเสร็จแล้วคุณผู้ชมก็ต้องนำมาคลุกน้ำมันพืชไว้แบบนี้นะคะ รวมไปถึงแครอทค่ะ เห็ดหอมแช่น้ำนะคะ หั่นเป็นชิ้นพอคำ ต้นหอม ถั่วงอก น้ำตาลทราย น้ำมันพืช น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว เนื้อปูนะคะ นึ่งสุกแล้วนะคะ กระเทียมสับ พริกไทยป่นค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะต้องเปิดเตาแล้วก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนแบบนี้นะคะ พอตอนนี้กระทะเราร้อนแล้วเราก็จะใส่น้ำมันพืชนะคะลงไป ใส่ไม่ต้องมากนะคะ เพราะว่าผัดหมี่ซั่วเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นผัดเส้นแบบแห้งนะคะ เพราะฉะนั้นจะใส่น้ำมันไม่เยอะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่กระเทียมสับลงไปนะคะ ปริมาณของกระเทียมนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับจำนวนที่คุณผู้ชมจะผัดนะคะ ว่าจำนวนกี่ที่นะคะ ถ้าผัดเยอะอาจจะต้องใส่กระเทียมมากกว่านี้นะคะ วันนี้เราใช้กระเทียมประมาณ1ช้อนชานะคะ เพราะว่า ผัดประมาณ1ที่นะคะสำหรับคนที่กินจุเลยนะคะ เสร็จแล้วเราจะใส่แครอทนะคะ แล้วก็เห็ดหอมค่ะ แครอทนี่ค่อนข้างสุกยากนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องใส่เป็นลำดับแรกๆนะคะ ถ้าเกิดมีการที่จะต้องผัด ผักเนื้อแข็งแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเร่งไฟนิดนึง เดี๋ยวจะรอให้แครอทนะคะ เริ่มจะสุกสักหน่อยนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะใส่เส้นหมี่ซั่วลงไปค่ะ นี่ก็หรี่ไฟนิดนึงนะคะ ปรุงรสนะคะด้วยน้ำตาลทรายค่ะ น้ำมันหอยค่ะ ระหว่างการปรุงนะคะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่หรี่ไฟเนี่ย เส้นหมี่อาจจะไหม้ก่อนนะ เพราะฉะนั้น เราจะต้องหรี่ไฟก่อนนะคะ แล้วถึงจะมาทำในขั้นตอนการปรุงนะคะ และตามด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ จากนั้นเราก็ผัดสักหน่อย เสร็จแล้วนะคะเราก็ จะใส่ถั่วงอกลงไปค่ะ สำหรับการผัดพวกเส้นนะคะที่อาจจะผัดยากนั้นเราก็จะมีตัวช่วยคือ ที่คีบแบบนี้นะคะเพื่อที่ให้คลุกเคล้าเส้นแล้วก็เครื่องปรุงต่างๆได้ดียิ่งขึ้นนะคะรวมถึงจะทำให้เส้นไม่ขาดด้วยนะคะถ้าคุณผู้ชมใช้ตะหลิวอย่างเดียวเนี่ยอาจจะทำให้เส้นเนี่ยขาดได้เวลาที่เราผัดนะคะ แล้วเราก็จะใส่พริกไทยป่นลงไปด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาใส่หั่นต้นหอมใส่ในลำดับสุดท้ายกันค่ะ ก่อนที่จะเสิร์ฟนะคะเราก็จะมาหั่นต้นหอมใส่นะคะในลำดับสุดท้าย คลุกเส้นนิดหน่อยนะคะ แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ตอนนี้หมี่ซั่วของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาถึงขั้นตอนในการเสิร์ฟเลยนะคะคุณผู้ชมก็ คีบเส้นหมี่ซั่วขึ้นมานะคะแล้วก็ ไว้กลางจานนะคะ จากนั้นนะคะก็ตักเครื่องทั้งหมดโรยหน้านะคะ สำหรับเนื้อปูนี่เรานึ่งสุกมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นจะใช้เพื่อที่จะโรยบนจานนะคะ เพราะว่าถ้านำเนื้อปูลงไปผัดกับเส้นเนี่ย เนื้อปูอาจจะเป็นเศษเล็กเศษน้อยซึ่งจะดูไม่น่ารับประทานนะคะเสร็จเราก็จะ ใส่เนื้อปูด้านบนนะคะ ถ้าคุณผู้ชมนึ่งเสร็จแล้วเนี่ยเวลาทำแบบนี้เนื้อปูก็จะเห็นเด่นชัดนะแล้วก็จะน่ารับประทานเป็นอย่างยิ่งนะคะ เสร็จแล้วตกแต่งด้วยผักชีนิดหน่อยนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะผัดหมี่ซั่วเนื้อปูนะคะ